วิธีทำขนมเฉาก๊วยจากต้นเฉาก๊วยจริงๆ ใครที่ยังไม่เคยทำลองดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เป็นครั้งแรกที่วาลินจะทำเฉาก๊วยจากต้นสดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราตัดให้เอาใบแก่นะคะ จากที่ต้นที่มันมีดอกแล้วนะคะ ให้เราตัดแล้วก็ประมาณ 1 กิโลกรัมนะคะ จากนั้นนะให้เอาไปตากแดดนะคะ ให้มันแห้งนะคะ เพื่อลดความที่เขาจะเหม็นเขียวออกนะคะ เมื่อตากแดดแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ ถึงจะพอได้นะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเอาใบแห้งนะคะ ไปล้างขจัดแบบขี้ฝุ่นออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้มกับน้ำใบเตยนะคะ โดยใช้ใบเตยสดนะคะ ผสมกับน้ำประมาณ 1-2 ลิตรนะคะ จากนั้นเนี่ยให้ต้มแล้วก็เคี่ยวจนเขาเนี่ยเกิดเป็นสีดำ แล้วก็จะมีความแบบเหนียวนิดนึงนะคะ แต่ว่าวาลินเนี่ยทำเสียไปหนึ่งอันนะคะ ก็เลยต้องทำใหม่เนาะ จากที่ทำใหม่เนี่ยเราใช้ใบอ่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยน้ำมันก็เลยไม่มีความเป็นเมือกนะคะ ก็เลยจะเห็นเป็นน้ำสีดำ แต่กลิ่นแต่รสออกมาละ พอได้ที่แล้วเราก็กรองเอากากออกนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราผสมแป้งมันสำปะหลังนะคะ ละลายน้ำเนาะ จากนั้นเนี่ยก็ไปต้มต่อด้วยไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนน้ำมันสำปะหลังที่ใส่ในกับเฉาก๊วยนะคะ ให้มีความเข้มข้นให้มันมีความหนืดนะคะ พอแป้งสุกให้เราพักไว้ในพิมพ์นะคะ จากนั้นเนี่ยก็เอาไปใส่ตู้เย็นประมาณ 1 คืนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเอามาตัดแล้วก็ใส่กับพวกน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ รสชาติเนี่ยกลิ่นเฉาก๊วยออกมากๆ ใส่น้ำแข็งนิดหน่อย บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ ถ้าหากบ้านไหนเนี่ยที่มีต้นเฉาก๊วยเนี่ยเอาไปลองทำดูนะคะ รับรองว่ามีประโยชน์แล้วก็อร่อยมากๆจริงๆค่ะ